สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญอนุสรณ์สถานของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 สร้างในปีพุทธศักราช 2505 ครับ ครับอาจารย์ที่ปลุกเสกครับประกอบไปด้วยหลวงพ่อเส่งวัดกัลยา หลวงพ่ออาคมวัดสุทัศน์หลวงพ่อเงินวัดดอนใหญ่หอมหลวงพ่อเตวัดสามงามพระเทพสิทธินายกวัดระฆัง พระธรรมธีรคุณวัดสระเกศหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อต่อจินดาวัดสามปลื้มครับ และ อธิษฐานจิตโดยเจ้าคุณนรรัตน์ ธรรมวิทโกวัดเทพศิรินทร์ครับ ครับเป็นเหรียญอัปปาก้านะครับ มีขนาดใหญ่พอสมควร นะครับ มี2แบบด้วยกันครับ นะครับ เดี๋ยวเขาน่าจะนำอีกแบบหนึ่งมาให้ท่านดู นะครับ อันนี้เป็นเหรียญกลม